สุดเดือด แม็กกิล คว่ำพ่อมดจากสกอตแลนด์จนร่ายมนต์ไม่ออก ส่วนนักมายากลชอนเมอร์ฟี่ ฟอร์มสุดเนียบกดพรีบี้อยู่หมัด สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์ รายการ British Open 2025 ณ เซ็นทรัว เมืองเชลเทนแฮม ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2024 มาร์คเซลบี้ เอาชนะจอห์นฮิกกินส์ 10-5 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม มาร์คอัลเลน เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ รูปแบบการแข่งขันจะเป็นการจับสลากประกบคู่แข่งขันตลอดทั้งรายการ ไม่มีจัดผังอันดับแต่อย่างใด นักสนุกเกอร์ที่ถอนตัวจากรายการนี้ รอนนี่ โอซัลลิแวน ลูก้า เบรเซล ทอม ฟอร์ด ส่วนนักสนุกเกอร์ชาวไทยเข้าร่วมแข่งขันรายการนี้ 5 คน ผ่านเข้ารอบเมนดรอได้ 2 คน ซันนี่ สายล่อฟ้า แพ้ มาร์ติน โอโดเนล 4-2 เฟรม รอบ 64 คน และหมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ชนะเบน วูลาสตัน 4-3 เฟรม รอบ 64 คน และเข้าไปแพ้ ฉางบิงยู 4-3 เฟรม รอบ 32 คน ผลแข่งประจำวันที่ 27 กันยายน 2568 รอบรองชนะเลิศ ใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม จอห์น ฮิกกินส์ พบกับแอนโทนี แม็กกิล สภาพเกมช่วงแรกเสมอกัน 2-2 เฟรม แต่หลังเบรก 15 นาที พ่อมดจากสกอตแลนด์ทำท่าจะดี ตีนำไปก่อน 2-3 เฟรม ไปได้แค่นั้นเครื่องดับ โดนแอนโทนี แม็กกิลกระหน่ำแทง 4 เกมรวด แซงเข้าป้ายเอาชนะไป 6-3 เฟรม ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปรอพบผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับชอนเมอร์ฟี่ มาร์คเซลบี้พบกับชอนเมอร์ฟี่ สภาพเกมช่วงแรก ชอนเมอร์ฟี่ขึ้นนำ 3-1 เฟรม หลังเบรก 15 นาที นักมายากลชอนเมอร์ฟี่ยังเป็นผู้คุมเกม กวาดไปอีก 3 เกมรวด เอาชนะไป 6-1 เฟรม ปล่อยพีบี้นั่งเหงาอยู่คนเดียว ชอนเมอร์ฟี่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับแอนโทนีแม็กกิล ผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รับเงินรางวัล 45,000 ปอนด์ หรือประมาณ 1,935,000 บาท ผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 20,000 ปอนด์ หรือประมาณ 860,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 144 แต้ม แกรี่วิลสันในนัดที่แพ้แอนโทนีแม็กกิล 4-1 เฟรม รอบ 64 คน โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ British Open 2025 ณ เซ็นทรัว เมือง เชลเทนแฮม ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2024 มาร์คเซลบี้ เอาชนะจอห์นฮิกกินส์ 10-5 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม มาร์ค อัลเลน เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ หรือประมาณ 4,300,000 บาท รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ หรือประมาณ 1,935,000 บาท เงินรางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ หรือประมาณ 215,000 บาท รูปแบบการแข่งขันจะเป็นการจับสลากประกบคู่แข่งขันตลอดทั้งรายการ ไม่มีจัดผังอันดับแต่อย่างใด ไฮไลท์การแข่งขัน วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 รอบชิงชนะเลิศ ใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลา เวลา 1 ทุ่มและเวลาตี 1ชอนเมอร์ฟี่พบกับแอนโทนีแม็กกิล ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 12 ครั้ง ชอนเมอร์ฟี่ชนะ 8 ครั้ง แอนโทนีแม็กกิลชนะ 4 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Welsh Open 2023 รอบ 32 คน ชอนเมอร์ฟี่ชนะ 4-2 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ชอนเมอร์ฟี่ลงแข่ง 19 นัด ชนะ 13 แพ้ 7 ครั้ง แอนโทนีแม็กกิลลงแข่ง 14 นัด ชนะ 10 แพ้ 4 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา นักมายากลชอนเมอร์ฟี่มีสถิติที่ดีกว่ามากในการเจอกัน แต่แอนโทนีแม็กกิลมีผลงานในรอบปีดีกว่าเล็กน้อย นั่นจะเป็นเหตุผลให้แม็กกิลจะมีกำลังใจฮึกเหิมไปสู้กับนักมายากลชอนเมอร์ฟี่ได้อย่างสนุก อย่างน้อย นัดล่าสุดแม็กกิลปราบพ่อมดจากสกอตแลนด์ได้อย่างราบคาบ จะเป็นแรงผลักดันให้สู้กับนักมายากลชอนเมอร์ฟี่ได้อย่างสนุก ถ้าไม่เปิดหน้ามากนัก และไม่พลาดลูกง่ายๆ บ่อยๆ โอกาสจะเป็นของแอนโทนีแม็กกิล หรือ FC มีความเห็นอย่างไร โพสต์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ